อย่างนี้เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเลยใช้คำว่าอะไรครับ คำตอบคนที่ เป็นองค์ธรรมบทเดียวก็คือ อา ชิวหกานังนะ อาชิวหกานัง ตรงนี้เราไม่ต้องเอาสภาวะมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเอาสภาวะเดี๋ยวเราก็ดูจากตรงนี้ได้ อาชิวหกานังอุป ปัชชัน ตานังเตสังใช่ไหมครับจบนะส่วนหนึ่งองค์ธรรมได้แก่ใคร คนที่บกพร่องโดยกรรม3ใช่ไหมครับก็คือ ทุหนึ่งสุหนึ่งที่เป็นคัพพเสยกะผู้จะตายในระหว่างชิวหายังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิต2เจตสิก10กรรมชกลาภ3กับ กามภูมิเบื้องต่ำเท่าไหร่5นะ เว้นนิริยภูมินะ ต่อมาตรงนี้เราพูดรวมได้ไหมรูปภูมิกับอรูปภูมิรวมกันได้นะตรงนี้ได้1 3ตรงนี้ได้สุ1พิเศษใช่ไหมตรงนี้ได้3เพราะฉะนั้นก็คือสุ1ติ1ผล3ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิแต่มีอสันด้วยก็เลยต้องรวมใครที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของมหคตาปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กรรมชกลาภ4ชีวิตตนวกกลาภที่เกิดในขณะแรก นะครับเพราะว่ามีอสันมาด้วย กับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4นะ ถ้าทำจริงๆแล้วคุณไม่ฝึกทำจริงๆนะ มันขาดขาดเกินเกินอะนะครับต้องไปฝึกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มสอนแบบอะไรเอา หากำไรจากคุณใช่ไหม เคยอ่านไหม เคยอ่านบทนำในหนังสือบ้างหรือเปล่า ไม่เคยอ่านเลยเพราะว่ามันไม่ออกข้อสอบ <laughs> อาจารย์โชท่านบอกว่าอะไร ถ้าคนสอนพูดอยู่คนเดียวนะนักเรียนไม่ได้พูดเลย อาจารย์เอาเปรียบนักเรียน <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้เสียเปรียบคุณต้องพูดแข่งกับผม <laughs> อ่ะเราตอบส่วนที่เป็นอะไรครับบกพร่องโดยกรรมไปแล้วใช่ไหม แล้วก็บกพร่องโดยอะไรครับภูมินะอันนี้บกพร่องโดยกรรมใช่ไหม อันนี้บกพร่องโดยภูมิหมดแล้วใช่ไหมครับ หมดแล้วก็ต้องมาตอบองค์ธรรมอะไรครับ องค์ธรรมสองบทองค์ธรรมสองบทก็คืออะไรเอ่ย สะ ชิวหะกานัง อุปาปัชชันตานัง เตสังใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้ชื่อเดียวกันไหม ชื่อเดียวกันก็ไม่ต้องแก้แล้วนะ ก็ไม่ต้องพูดออกมา เพราะนั้นองค์ธรรมได้แก่ใครเอ่ยปุสีผลเสกขาบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีชิวหาเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาบ37กับกามภูมิ11สภาวะตรงนี้ทำไมเราถึงใส่แบบนี้เพราะว่าอะไรครับคนที่ ไม่มีธรรมมามีไหม ไม่มีเมื่อคนที่ไม่มีธรรมมาไม่มีสธรรมะเลยไม่จำเป็นต้องใส่ สภาวะของเขาก็คืออะไรครับ ทุกคนต้องมีอะไรเอ่ย ทุกคนต้องมี ธรรมายตนะนะ ธรรมายตนะเพราะฉะนั้น ต้องเป็นอะไรหมด คำว่าอย่างนี้ก็คือต้องเป็นสธรรมะหมดเมื่อเป็นสธรรมะกานังต้องใส่ไหมอัดนะ ถามออกมาคนที่ชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดได้แก่ใครครับคนที่กำลังตายทั้งหมดใช่ไหมคนหรือคนทั้งหมดที่กำลังตาย แล้วก็คนที่ไม่มีชิวหา กำลังเกิดนะคนที่ไม่มีชิวหากำลังเกิดได้แก่อะไรครับบกพร่อง ในรูปภูมิมีชิวหาไหมไม่มีอสันก็ไม่มีอารูปก็ไม่มีเราตั้งไว้ก่อนนะบกพร่องตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่จำนวนคนเพราะว่าจะได้ปฏิเสธไปทีเดียวเลย แล้วถามว่าคนเหล่านี้ทั้งหมดธรรมายตนะไม่ใช่กำลังเกิดคนที่กำลังตายไม่ใช่กำลังเกิดแต่คนที่กำลังเกิดทุกคนมีอะไรครับธรรมมาเพราะฉะนั้นธรรมมากำลังเกิดใช่ไหมกับทุกคนที่กำลังเกิดตอนนี้เลยถูกปฏิเสธหมด เมื่อถูกปฏิเสธหมดไอ้ที่เราเคยตั้งว่าอะไรครับอาชิวหากานางมันก็เลยแทนพวกนี้ทั้งหมดใช่ไหม เพราะว่าเราปฏิเสธองค์ธรรมที่ตั้งทั้งหมดเลยนะบาลีตรงนี้ก็เลยต้องเป็นชื่อเดียวกัน ตรงนี้ได้แก่กรรมเท่าไหร่3นี่ก็ได้1 3สุ1 1 3นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นแทนตัวนี้ทั้งหมดใช่ไหมเพราะว่าตอนตั้งเราบอกว่าสัพเพสังจวันตานังแล้วคนที่กำลังเกิดทั้งหมดเรียกว่า อาชิวหากานังอุปปชันตานัง และเราปฏิเสธคนที่กำลังเกิดทั้งหมด ธรรมาต้องใส่ไหม ไม่ต้องใส่เพราะว่าทุกคนมีธรรมะหมดใช่ไหม ก็เลยตอบเหลืออะไรครับอาชิวหากานังอุปปชันตานังนะ องค์ธรรมก็เลยได้ใคร องค์ธรรมก็ได้แก่คนที่บกพร่องโดยกรรม3แล้วก็อะไรครับสุหนึ่ง สุหนึ่งติหนึ่งผลสามซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปทขณะสมังคี ของมหคตาปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกลาป4ชีวิตตานวกกลาปที่เกิดในขณะแรกกับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4เนี่ยก็มีองค์ธรรมอยู่แค่นี้หมุนหมุนไปหมุนหมุนมานะ ยากไหม ก็ตอบส่วนนี้ไปแล้วใช่ไหมองค์นี้อันนี้เป็นองค์ธรรมบทเดียวองค์ธรรมสองบทเหลือ สัพเพสังจะวันตานังก็ลบข้างล่างทิ้งใช่ไหม ลบตรงนี้ทิ้ง พอเราลบตัวนี้ทิ้งนะ ถ้าเรากลัวว่ามันจะงงเนี่ย บาลีองค์ธรรมบทเดียวตัวนี้กับองค์ธรรมบทเดียวตัวนี้เหมือนกันไหม ตัวนี้กับตัวเนี้ยเหมือนกันไหม ตัวเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องชื่อเดียวกัน ถูกไหมครับ ตรงนี้ต้องชื่อเดียวกัน คุณทำออกมาแล้วคนละชื่อกันก็แสดงว่าอะไร มั่ว <laughs> เรามั่วมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องชื่อเดียวกันอีกนะตรงนี้ก็ชื่อว่าอะไรครับอาชิวหากานังตรงนี้ก็ชื่อว่าอาชิวหากานัง ส่วนตรงนี้ต้องชื่อเดียวกับใครชื่อเดียวกับสองบทตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำตอบ ยมกมันคืออะไรถ้าเราเรียนสี่ยมกคำตอบมันจะต้องยันกันแล้วก็อะไรครับ จับล็อกกันหมด นะครับพอคุณผิดก็จะรู้ว่าคุณผิดเพราะว่าคำตอบมันล็อกกันหมดนะ นี่คือตรรกะในการสอนธรรมะนะเพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณจำผิดไปสักคู่หนึ่ง พอคุณทำสี่คู่คุณจะรู้ว่ามันผิด ถูกไหมครับพอคุณรู้ว่าผิดปุ๊บมันก็จะเริ่มการวินิจฉัยว่าและที่ถูกเป็นอย่างไร แต่ว่าปัฏฐานต่างกันตรงนี้ปัฏฐานนี่อะไรเอ่ย ไม่บอกอย่างเนี้ยบอกจำนวนเฉยๆ นะครับบอกเป็นตัวเลขเฉยๆแล้วก็อย่างสมมุติบอกว่าอะไร ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยนี้ได้4วาระและ4วาระไปคืออะไร ไปหาเอาเอง พอหาเอาเองเกิดอะไรขึ้นจำเลข4เป็นเลข3ก็เหลือหากี่วาระ3วาระเพราะฉะนั้นคัมภีร์ปัฏฐานจะศูนย์เร็วที่สุดเลย นะครับ คัมภีร์ปัฏฐานจะศูนย์เร็วที่สุดนะ ต่อมาอะไรเอ่ย ธรรมา แต่ว่าเราไม่ได้เรียนนะเนาะ ปีหน้าค่อยเรียนปีนี้เก็บไว้ก่อน ธรรมายตนะ ไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมครับตั้งใครเอ่ย ตั้งคนที่กำลังตายทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วคนที่กำลังเกิดที่ไม่มีธรรมะมีไหม ไม่มีเพราะเราบอกว่าทุกคนมีอะไรครับมีธรรมะหมดเพราะฉะนั้นตั้งฝ่ายเกิดไม่ได้เลยตั้งได้เฉพาะฝ่ายอะไรครับฝ่ายตายอย่างเดียวนะฝ่ายดับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยถามว่าคนที่ฝ่ายดับเนี่ยชิวหาไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมฝ่ายตายไม่ใช่ฝ่ายเกิดแน่นอนคำตอบเลยตอบว่า อามันตาเมื่อตั้งฝ่ายเกิดไม่ได้ก็เหลือเฉพาะอะไรครับสัพเพสัง จะวันตานัง เนี่ยก็เหลือแค่นี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของฝ่ายที่เป็นอะไรครับธรรมายตนะเป็นมูลีจะต้องตอบแบบนี้เสมอนะ ได้ไหม แต่องค์ธรรมจะไม่เหมือนกันใช่ไหมองค์ธรรมขึ้นอยู่กับว่ามูละถามอะไรนะ ทันไหม ใครไม่ทันบ้าง ได้ไหม ในอายตนะนี้ท่านไม่เคยใส่ใจอะไรเอ่ย ไม่ใส่ใจเจตสิกเลยนะเพราะฉะนั้นเจตสิกเนี่ยท่านถึงรวมไปเป็นอะไรครับธรรมายตนะหมดแต่ท่าน มองอะไรเป็นตัวสำคัญ อายตนะแปลว่าอะไรเครื่องอะไร เครื่องเชื่อมเครื่องเชื่อมระหว่างอารมณ์กับอารมณ์ภายในกับอารมณ์ภายนอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นอารมณ์ภายในที่มันถูกเราถูกกระเพื่อมได้เนี่ยถูกทำให้เกิดอะไรเอ่ย ถูกทำให้เกิด กิเลสขึ้นมาเนี่ย อายตนะภายในของเรามีเท่าไหร่ มี6ใช่ไหม มี6คืออะไรเอ่ย ก็จักขุแล้วก็อะไร โสตะ คาสัทธา คันธา ราสา โพธัพพานะแล้วก็อะไรครับธรรมานะ ถ้าเราดูสังเกตออกมาเนี่ย เราถูกกวนด้วยอะไรเอ่ย กามคุณอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้เป็นกามคุณไหม เนี่ยเป็นกามธรรมใช่ไหม เราถูกกวนด้วยกามธรรมเป็นส่วนใหญ่นะ เราจะไม่โดนกามธรรมเนี่ยต่อเมื่อเป็นอะไรเอ่ยธรรมารมณ์บางส่วนนะธรรมารมณ์บางส่วนก็ยังเป็นอะไรเอ่ยกามคุณเลย เพราะฉะนั้น ไอ้ที่เรามีปัญหามากๆท่านเลยบอกว่าอะไร เราต้องปิดไอ้5ช่องเนี้ย การจะปิด5ช่องคืออะไร ต้องหลีกออกจากกามคุณ ถ้าเราหลีกออกจากกามคุณเสร็จปุ๊บนะเมื่อเราเนคขมมะคือหลีกออกจากกามคุณแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเราจะถึงจะอะไรครับสำรวมมันอยู่ นะครับสำรวมอารมณ์พวกนี้อยู่แล้วเราก็มาตีอะไรเอ่ย มาตีธรรมารมณ์อย่างเดียว มาเฝ้าสังเกตธรรมารมณ์อย่างเดียวว่าธรรมารมณ์ทำให้เรากระเพื่อมยังไงแต่ถ้ามันกระเพื่อมทั้งห้าทางนี้อยู่ตีไหวไหม สู้ไม่ไหวนะมันเยอะเกินไป นะครับ
อันนี้เป็นคำตอบ แบบที่สาม
ใช่
เมื่อวานอาจารย์เขียน เป็นแบบที่สองอะค่ะที่เป็นทั้งแถวเลยอะที่เขียน
เขียนเลข3นะ
อ๋อตรงนี้สาม
ใช่ใช่ธรรมารมณ์จะเป็นข้อ3นะ ถ้าเป็นธรรมายตนะมูลีเนี่ยจะเป็นเลข3หมดเลย เพราะนั้นคำตอบแบบที่3คือตอบอะไรอามันตาอาอุสะอุใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรครับอาอุสัพเพสังจวันตานังนะสังจะ แล้วก็อามันตา ท่านบอกให้เราละอะไรกามคุณใช่ไหม ก็กามมีคุณแล้วไปละทำไมอ่ะ <laughs> เคยสงสัยไหมกามมันมีคุณแล้วจะไปละมันทำไมอ่ะ
มันก็มีโทษด้วย
อ๋อมีโทษด้วยเหรอ ของที่มันมีคุณแล้วมันมีโทษจริงอ่ะ กามคุณแปลว่าอะไร กามะคุณะใช่ไหม คุณตัวนี้แปลว่าประโยชน์จริงเปล่า มีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษ คุณตัวนี้ไม่ได้แปลว่าประโยชน์แปลว่าอะไรครับ ข้องเกี่ยว เราไปข้องเกี่ยวอยู่กับกามธรรม คุณะตัวนี้ไม่ได้แปลว่าประโยชน์นะคุณะตัวนี้แปลว่าข้องเกี่ยว เพราะฉะนั้นคำว่ากามคุณเนี่ยไม่ใช่ว่า กามมีคุณหรือคุณของกามไม่ใช่แบบนั้นเราเข้าไปข้องเกี่ยวกับกาม ก็เลยให้เราละอะไรครับ ให้เราละสิ่งที่เราไปข้องเกี่ยวกับกามนั้นออก เพราะฉะนั้นคุณะตัวนี้ ศัพท์บาลีหรือศัพท์ภาษาพวกนี้นะครับมันมีความหมายได้มากกว่าหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคุณะตัวนี้ไม่ได้แปลว่าประโยชน์หรือแปลว่าคุณอะไรพวกนั้นนะครับแต่แปลว่าอะไร แปลว่าข้องเกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกให้เราละกามคุณ คือละอะไรละการข้องเกี่ยวกับกามธรรม อยู่ในไหน หาเจอไหม <laughs> ไป search หาคอมพิวเตอร์ดูสิ อยู่ในมัชฌิมานิกายนะ อยู่ในทีฆานิกายสิทีฆานิกายก็มีนะครับทีฆานิกายต่อจากอะไรครับ สูตรต่อมาจาก พรหมชาลสูตรสามัญญสูตรเนี่ย ประมาณสัก 3-4 สูตรอะนะครับเพราะว่าทีฆานิกายนี่สูตรที่ยาวที่สุดคืออะไร พรหมชาลสูตรนะ ใครเคยอ่านบ้างไหมพรหมชาลสูตร เรียนอภิธรรมแล้วไม่คิดที่จะอ่านพระสูตรเลยใช่ไหม <laughs> เรียนแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ
อายตนะภายนอกสัทธารมณ์ นับด้วยเหรอ
อะไรนะ
ตัวสัทธารมณ์มันนับด้วยเหรอ
ศรัทธาลมทำไมไม่ละล่ะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่า
นับต้องถามว่านับด้วยเหรอ นับเป็นภายนอกเหรอ
อะไรนะ
สัทธารมหมายถึงนับเข้าไปด้วยเหรอก็มันเป็นภายนอก
สัทธาลมก็ภายนอก
มันเกิดภาวะหลังอะไรนะภาวะพิการไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
ตอนที่
อ๋อนี่เราไม่ได้พูดเกี่ยวกับอายตนะนะแต่เราพูดว่าอายตนะเนี่ยท่านเชื่อมต่อกันอย่างเนี้ยท่านเชื่อมกันเพื่อให้เราเห็นอะไร เพื่อเชื่อมให้เห็นว่าอะไรครับเราติดในอะไรเยอะ ติดในกามเยอะ เพราะว่าอะไรครับเห็นรูปารมณ์แล้วอยากเห็นอีกไหม ไปเที่ยวน้ำตกอ่ะไปเที่ยวภูกระดึงแล้วอยากไปอีกไหม อยากไม่ไปแล้วดิ้นไหม ดิ้นเพราะว่าอะไรตัณหามันอะไรครับตัณหามันแสวงหา ถ้าตัณหามันดิ้นเพราะตัณหาเนี่ยคืออะไรครับตัณหามันทำให้เราเล่าร้อน ตัณหาเป็นกิเลสตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าเราไปด้วยโลภะเนี่ยเราไม่ไป กิเลสมันจะทำให้เราอะไรเล่าร้อนอยากจะไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไปด้วยมหากุศล มันจะไม่เล่าร้อนแต่ถ้าเราไปด้วยอะไรครับอำนาจของอกุศลอกุศลเนี่ยถ้าเราไม่ไปปุ๊บมันจะทำให้เราเกิดความเล่าร้อนต้องไป เนี่ยลักษณะแบบเดียวกันเสียงไปฟังคอนเสิร์ตเพราะๆ พอหยุดฟังทานข้าวลงไหม ไม่ลงต้องไปฟังอะไรครับต้องไปร้านอาหารที่มันมีเพลงจะได้กินอร่อยอร่อยเวลากินใช้เสียงไหมไม่ได้ใช้แต่มีบรรยากาศ เนี่ยเราก็ติดพวกนี้ออกมาหมดนะ พอติดมากๆแล้วอะไรครับพอมันไม่ได้อารมณ์แบบนี้มันก็เกิดอะไรเอ่ยเกิดการแสวงหาพอแสวงหาด้วยโลภะเนี่ย โลภะมันจะต่างกันนะ ถ้าเราแสวงหาด้วยโลภะมันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ได้แล้วมันเดือดร้อนใจ เพราะฉะนั้นเราต้องทำจนกว่ามันจะได้ แต่ถ้าเป็นฉันทะมันต่างกัน ฉันทะคือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่รำคาญใจแต่ถ้าได้ด้วยอยากได้ด้วยโลภะเนี่ยคืออะไรครับ ถ้าได้ ก็สมความปรารถนาโลภะก็อิ่มใจแต่ถ้าไม่ได้โลภะมันดิ้นต้องเอาให้ได้ เพราะฉะนั้นมันเดือดร้อนใจอะถ้าไม่ได้ปุ๊บมันเดือดร้อนใจแต่ถ้าได้ด้วยมหากุศลมันจะไม่เดือดร้อนใจ เพราะฉะนั้นมันยากนะมันยากในการที่เราจะจับอารมณ์พวกนี้ออกมาถ้าเราสังเกตดูอะเราไม่เคยเดือดร้อนใจกับธรรมารมณ์มากเท่าไหร่หรอกแต่เราเดือดร้อนใจกับอะไรครับ เนี่ยห้ารูปเนี่ย ห้าอารมณ์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ และที่สำคัญคืออะไร พออยากจะได้อารมณ์พวกนี้ เอาเงินซื้อหมด อยากจะไปดูน้ำตกทำไงอะเดินไปได้ไหม ไม่ได้ต้องซื้อตั๋วไปก็ต้องทำอะไรเอ่ยดิ้นรนหาเพราะฉะนั้นทำมากำลังเกิดคำตอบเลยตอบว่าอะไรครับอามันตานะสภาวะเราก็เรียกว่าส กายกานังอุปปชันตานัง องค์ธรรม เมื่อระบุว่าเอาคนทั้งหมดก็ไม่ต้องไประบุอายตนะใช่ไหม อายตนะตรงนี้ก็จะหายนะ ได้ไหมครับอย่างนี้ ตรงอายตนะจะไม่มีนะเพราะว่า ทุกคนมีกายะหมดเลย ต่างกันแค่นี้ ต่างกันแค่ระบุตรงนี้ที่หนึ่ง ได้ไหม ต่อมาเรามาดูตรงนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเหมือนกันแล้วนะ ต่อมาถามว่าคนเหล่านี้ทั้งหมด ธรรมายตนะกำลังเกิดไหม ทุกคน ธรรมากำลังเกิดไหมเอ่ย กำลังเกิดนะ คนทุกคนธรรมายตนะกำลังเกิดหมด ที่เราเรียกว่าสัพเพสังอุปปชันตานังใช่ไหม คนเหล่านี้กายายตนะ กำลังเกิดใช่ไหม บางคนมีกายะบางคน ไม่มีกายะ คนที่มีกายะอยู่ได้ในไหน ในกามภูมิใช่ไหมครับ กามภูมินะคนนี้มีกายะใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนนี้มีกายะเราเรียกว่าอะไรครับสกายะกานังใช่ไหม คนนี้เรียกว่าสกายะกานังแต่คนที่เหลือล่ะ รูปภูมิมีกายะไหม กายะไม่มีที่เราเรียกว่าอากายะใช่ไหมเขาก็ถูกปฏิเสธคนนี้ก็ถูกปฏิเสธคนนี้ก็ถูกปฏิเสธ ได้ไหมครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาอากายะกับสกายะไปแทนที่สัพเพสัง ใช่ไหมครับ ตรงนี้ได้อะไรเอ่ย1 3 สุ 1 1 3ส่วนคนที่เกิดในกามภูมิได้4 2นะครับพอเราไปแทนที่ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะ ชิวหะกานังใช่ไหมเอะกายะกานังนะ อากายะกานังนะ มีกรรมมีบกพร่องโดยกรรมไหมไม่มีเพราะฉะนั้น เห็นความสัมพันธ์หรือยังว่าถ้าเป็น ชิวหากับกายะมันเพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่มบกพร่องโดยกรรม3เข้ามาใช่ไหม ส่วนตรงนี้เหมือนกันเปล่า ตรงนี้เหมือนกันนะ ลักษณะแบบนี้ ต่อไปในคู่อื่นๆท่านจะเริ่มทำย่อ การทำย่อคือลักษณะนี้ว่าถ้าในอะไรครับ เราเริ่มดูนิดนึงนะ ถ้าเป็นชิวหาองค์ธรรมเหมือนกับ คานะองค์ธรรมคล้ายๆกับกายะไหม คานะ ใช่ไหมครับคานะชิวหากายะเนี่ยนะครับกายากลุ่มนี้จะเหมือนกันแต่พวกนี้มีอะไรครับ บางอันมีบกพร่องโดยอะไรเอ่ยโดยกรรมนะ บางอันมีบกพร่องโดยกรรมตัวที่มีบกพร่องโดยกรรมคืออะไรคานาบกพร่องกรรม2 3ชิวหากรรม3แต่กายาไม่มีเพราะฉะนั้นแต่องค์ธรรมตัวอื่นเหมือนกันหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นความแตกต่างอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราทำออกมาเนี่ยก็คืออะไรครับตัดองค์ธรรมที่บกพร่องโดยกรรมทิ้ง ถ้าเรากลับไปดูคู่อะไรเอ่ยคานา ถ้าเป็นที่ต่างคู่คานาตรงนี้จะต้องมาบกพร่องโดยกรรมกี่ตัว2 3ใช่ไหม ลองกลับไปดูคือเราทำลักษณะนี้เราจะได้เห็นความสัมพันธ์มันนะ แต่ว่าคุณจะดูได้ไหม ดูยากนะคุณจะต้องเอาอะไรครับต้องไปเปิดหลายๆหน้ามาเรียงกันนะ เพราะฉะนั้นการทำเนี่ยมันจะต้องดูความสัมพันธ์ทั้งแนวอะไรเอ่ย แนวนอนแนวตั้งนะ ยากไหม ไม่ยากเนาะ เราก็เอาตรงนี้มาก่อนใช่ไหมครับ ได้ตรงนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นบกพร่องโดยกรรมไม่มีก็มีแต่บกพร่องโดยภูมินะ ต่อมาอะไรเอ่ยองค์ธรรมสองบทก็คืออะไรครับส กายกานังนะสกายกานังอุปปชันตานัง เราบอกว่าอะไรครับทุกคนมีกายหมดเพราะฉะนั้นชิวหาต้องใส่ไหม ไม่ต้องใส่ บกพร่องโดยกรรมไม่ต้องใส่ใช่ไหม กายาเนี่ยนะพอเราบอกว่ากายาทุกคนมีหมดไอ้บกพร่องตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้น เวลาเราพูด อะไรครับกายายตนาเนี่ยเราก็ตัดอะไรเอ่ยตัดความบกพร่องทิ้งไปหมดใช่ไหม ก็ได้คนที่กำลังเกิดในอะไรครับกามภูมิทุกคน ใช่ไหมได้คนที่เกิดในกามภูมิทุกคน ได้ไหม ถ้าสอนสั้นๆอย่างนี้ได้ไหม ค่อยๆดูก่อนนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ทำอะไรครับทำยาวๆต่อไปก่อน ต่อมาอะไรเอ่ยกายายตนะ ไม่ใช่กำลังเกิด คนที่กายะบกพร่องในกามภูมิมีไหม ไม่มี ใช่ไหมครับไม่มีนะ ได้เฉพาะใครเอ่ย ในรูปภูมิมีกายะไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นตั้งได้ในอสันก็ไม่มีกายะก็ตั้งได้ในอารูปไม่มีกายะก็ตั้งได้แต่ทุกคนมีธรรมาไหม มีเพราะฉะนั้นธรรมายตนะกำลังเกิดก็เลยถูกปฏิเสธ ได้ไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งออกมามันก็จะเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าตัดอะไรเอ่ยตัดบกพร่องโดยกรรมออกไปใช่ไหมครับ เมื่อตัดบกพร่องโดยกรรมออกมา ต่อมาอะไรเอ่ยธรรมายตนะไม่ใช่กำลังเกิดได้แก่คนที่กำลังตายทั้งหมดนะ คนที่กำลังตายทั้งหมดอายตนะใดๆก็ไม่ใช่กำลังเกิดนะเพราะฉะนั้นคำตอบเลยตอบว่าอะไรครับอามันตา ง่ายไหม การหนึ่งเนี่ยนะครับคู่ยิ่งหลังเท่าไหร่องค์ธรรมยิ่งน้อยเท่านั้นยิ่งง่ายเท่านั้น ไอ้ที่มันยากคืออะไรครับหน้าหน้า นะเพราะว่ามีบกพร่องโดยกรรมใช่ไหม ข้างหน้าเนี่ยยากนะ ยิ่งหลังไปเท่าไหร่ยิ่ง